เทคนิคที่ 9 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่เราต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของราคาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็คอยสังเกตว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นเนาะหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับ มาสักพักหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ตลาดนะครับ อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นแนวโน้มขาลงลงมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ ได้หมด แต่ว่าเราจะดูว่าในช่วงที่มีการปรับตัวขึ้นนี้นะครับ แล้วก็มีการทำจุดสูงสุดนะครับที่ จุดสูงสุดแล้วก็มีการทำ low ที่ต่ำลงนะครับ หลังจากนั้นในช่วงที่มีการปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะทำ high สูงกว่าเดิม หรือว่าทำ low หรือว่าไม่สูงกว่า high เดิมก็ได้นะครับ ทีนี้ในรอบนี้สังเกตตรงนี้นะครับ ราคาจะมีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ปรับตัวนะครับในลักษณะที่ไม่ทำ high สูงกว่าเดิมแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ พอราคานี้มีการวิ่งปรับตัวลงมานะครับ มีการทำ high ที่ต่ำลงนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีการเทขายลงมานะครับ มาทดสอบที่บริเวณ low เดิมแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นโซนนี้ ในช่วงที่มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตว่าในระหว่างทางตรงนี้นะครับ จะมีแท่งเทียนที่เป็น หมีแท่งหมีนะครับ ลงมาอย่างรุนแรง แล้วก็มีการพักตัวส่งตรงนี้นะครับ มีการ sideway เล็กๆ มีแท่งเทียนเล็กๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เทขายลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ในรอบนี้ที่มีการปรับตัวขึ้น เราก็จะดูว่า high ที่มีการปรับตัวขึ้นรอบนี้นะครับ ต่ำลงในลักษณะที่เป็นการ คือ rebound ขึ้นไป แล้วก็ ค่อยๆ sideway ลงมานะครับ พอ sideway ลงมานะครับ เราก็จะมาดูนะครับตรง low ที่เป็นแนวรับเดิมตรงนี้นะครับ พอราคามีการ sideway นะครับ sideway ตรงนี้ ราคาก็จะมีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เป็น big candle เป็นหมีนะครับ เทลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เราก็จะเข้า sell ตรงนี้หลังจากที่มีการหลุด low ตรงนี้ลงมาได้นะครับ นี่เป็น pattern นะครับที่ผมได้ สรุปออกมานะครับ คือเกิดขึ้นจากประสบการณ์จริง ๆนะครับ คือทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคที่ 9 นะครับ ก็ในลักษณะที่เป็นการทำ low ทำ high ที่ต่ำลงนะครับ ต่ำลงมาอีกนะครับ แล้วก็มีการ sideway ลงมาที่ แนวรับเดิมตรงนี้นะครับ พอ sideway ลงมาปุ๊บนะครับ นานเข้านานเข้าก็จะระเบิดลงนะครับ ระเบิดลงทีนี้ บางครั้งอาจจะมีการเทลงมาก่อน แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ low เดิมนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงนะครับ เราก็อาจจะรอให้ rebound ลงมาหลุดลงมาก่อน แล้วก็ rebound ขึ้นไป แล้วก็เข้า sell นะครับ หรือไม่ก็หลุดลงมาแล้วก็เข้า sell ได้เลยนะครับ เพราะว่าทองเนี่ย ถ้าหลุดคือ breakout เนี่ยจะมีการ ระเบิดอย่างรุนแรงนะครับ ทีนี้เทคนิคสุดท้ายนะครับ เทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่ 10 นะครับ เทคนิคที่ 10 ก็ตรงกันข้ามกับที่ 9 เลยนะครับ ที่ 10 ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ในลักษณะที่ราคามีการปรับตัวลงมานะครับ มีการทำจุดต่ำสุด แล้วมีการ rebound ขึ้นไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ มีการ กลับตัวลงมาอีกรอบนึงนะครับ ปรับตัวขึ้น คือในลักษณะที่เป็นการลงมาทดสอบที่บริเวณ low เดิมตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้กลับตัวขึ้นในรอบนี้นะครับ ราคาเนี่ยนะครับ พยายามที่จะ ปรับตัวขึ้นก็คือมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านเดิมตรงนี้นะครับ พอมาทดสอบตรงนี้ ก็จะมีการทำ pattern คือทำพฤติกรรมในลักษณะที่เป็นการ sideway นะครับ ก็คือจากกว้างๆนะครับ ค่อยๆ บีบตัวแคบๆแคบขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับ คือมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับ พอบีบตัวแคบๆขึ้นไปในลักษณะที่เป็นการยก low นะครับ ยก low ขึ้นนะครับ แบบนี้ก็จะสังเกตจากตัวแท่งเทียนเนาะที่บีบตัวขึ้นไปในลักษณะที่บีบขึ้นไป จากนั้นราคาก็จะมีการระเบิดนะครับ ปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงกันข้ามกับเทคนิคที่9เนาะ นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะเข้า buy นะครับ เข้า buy ตรงที่เขามีการ breakout ตรงนี้นะครับ ก็คือสังเกตจุดสังเกตก็คือว่าราคาได้ทำ low ที่1นะครับ พอทำ low ที่ 2 ตรงนี้ ราคาไม่สามารถที่จะหลุดลงไปต่อได้ ราคามีการกลับตัวขึ้น แล้วก็ปรับตัวย่อตัวลงมาในลักษณะที่เป็นการทำ low ที่ยกตัวขึ้น ค่อยๆ บีบตัวขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างรุนแรงก็คือมีการ breakout แล้วก็เข้า buy นะครับ ตรงที่มีการ breakout หรือไม่ก็ breakout ขึ้นไปแล้วก็รอทด rebound ย่อตัวลงมาทดสอบ แล้วก็ค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็จบไปนะครับทั้งหมด 10 รูปแบบนะครับที่เป็น pattern ที่ผมนั่งกินข้าวอยู่ แล้วก็ผุดขึ้นมาในหัว แล้วก็ได้เขียนลงไปในสมุด แผ่นหนึ่งในสมุดเล่มหนึ่งแล้วก็นำมา ทำเป็นคลิป เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เทคนิคให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูในกราฟที่เกิดขึ้นจริงเนาะที่กราฟจริงตามที่ pattern ที่เกริ่นไปทั้งหมด 10 pattern นะครับ ผมจะไม่ขอยกตัวอย่างทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้สิ้นเปลืองเวลา แต่ว่าจะยกตัวอย่างเป็นบางกรณีนะครับ ที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ เรามาดูคือทองคำในช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะผันผวนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาที่เราจะทำกำไรในรูปแบบทั้ง 10 เทคนิคที่ผมได้เกริ่นไปที่กล่าวไปนะครับ มัน มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะทำให้เราได้กำไรนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเข้าเทรดทองคำในช่วงนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับให้ดูใน time frame ใหญ่นะครับ อาจจะดูใน time frame ใหญ่ได้นะครับ เวลาที่เราจะวิเคราะห์นะครับ แต่เวลาที่เราจะเข้าเทรดคืออย่างคนที่เทรดสั้นนะครับ ผมจะแนะนำให้ไปดูที่ time frame 15 นาที 5 นาทีนะครับ คือเราอันดับแรกก็คือเราจะดูที่ time frame ใหญ่ก่อนนะครับ ว่าเป็นแนวโน้มอะไรนะครับ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง daily อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราจะเข้ามาเทรดเนี่ย เราจะเข้ามาที่ 5 นาทีหรือว่า 15 นาทีนะครับ ทีนี้นะครับก็นำ pattern ที่ผมได้เกริ่นไปที่กล่าวไปเนี่ย นะครับ มาดูว่าเอ๊ะมันเป็นจริงไหมนะครับ กับ pattern ที่ผมได้พูดไปนะครับ มาดูในช่วงที่ตลาดนะครับ มีการกลับตัวขึ้นเนาะคือผมซูมเอาออกให้เห็นจุดที่มีการกลับตัวขึ้นเนาะในลักษณะที่ เป็น pattern ที่เกิดขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ตลาดนะครับมีการปรับตัวลงมาเนาะในช่วงนี้มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลง ปรับตัวขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ มีการปรับตัวขึ้นก็ต้องมีการปรับตัวลง ก็คือต้องปรับตัวขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะปรับฐานก่อนนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงที่ปรับตัวขึ้นนะครับ จุดสูงสุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ พอราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับ ในลักษณะที่ปรับตัวขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้สังเกตไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ราคาเนี่ยพยายามบีบตัวนะครับ บีบตัวยกตัวขึ้นนะครับ สุดท้ายก็มีการ ปรับตัวขึ้นแล้วมีการซื้อขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะเป็นคือเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ในรูปแบบที่ผมได้กล่าวไปในรูปแบบที่ 10 นะครับ ก็จะมีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้าน แล้วก็ค่อยๆ บีบตัวนะครับ บีบตัวขึ้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นในที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงจุดนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับ จุดนี้นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ คือในช่วงที่ตลาดจะมีการกลับตัวขึ้นนะครับ กลับตัวขึ้นหรือว่ากลับตัวลง จะมีให้สังเกตเลยอย่างแรกคือเราต้องหาแท่งเทียนกลับตัวให้เจอก่อนนะครับ ตรงนี้เราเจอแท่งเทียนกลับตัวที่เรียกว่า engulfing bullish นะครับ ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับสองแท่งตรงนี้นะครับ เราจะยังไม่เข้าซื้อนะครับ เราจะรอให้ราคานะครับได้มีการ พักตัวก่อนลงมาพักตัวก่อนนะครับ แล้วเราจะสังเกตแท่งเทียนกลับตัวที่เกิดขึ้นแท่งถัดไปนะครับ ผมสังเกตเห็นแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ที่เป็น pin bar เล็กๆ ตรงนี้ ซึ่งแสดงถึง สัญญาณซื้อนะครับ เข้ามาที่ชนะแรงหมีนะครับ ทีนี้เราจะใช้จุดนะครับ จุดตรงนี้ก็คือเป็นแนวต้านนะครับ ก็คือตรงแท่งเทียน 2 แท่งนี้แหละครับที่ปิดขึ้นไปนะครับ จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงบริเวณไส้เทียนนะครับ ไส้เทียนด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นแนวต้านนะครับ พอราคาขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้าน ได้มีการ breakout ขึ้นไป เห็นไหมครับ ตรงนี้มีการ breakout แนวต้านขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมา แล้วก็มีการพักตัวโซนนี้ก็คือมีการเรียกได้ว่าเป็นการ breakout แล้วก็มีการย่อตัวลงมาพักตัวนะครับ เราก็จะเข้าซื้อตรงนี้นะครับ เข้าซื้อตรงนี้ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็คือสังเกตว่ามีแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็มีการ breakout แนวต้านขึ้นไปได้ แล้วก็มีการพักตัวนะครับ เราก็จะเข้าซื้อตรงที่มีการย่อตัวลงมา แล้วก็พักตัวตรงนี้นะครับ ทีนี้พามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เราสังเกตนะครับว่าในช่วงที่ตลาดนะครับวิ่งลงมาอย่างรุนแรงนะครับ วิ่งลงมาเป็นแนวโน้มขาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือมีการปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ตลาดได้มีการพักฐานโซนนี้นะครับ มีการพักฐานจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าเป็น pattern รูปแบบที่ 3 นะครับ เทคนิคที่ 3 ก็คือ ราคาได้มีการปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดที่ค่อยๆ ต่ำลงนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆ ในลักษณะที่ low นะครับ low ก็ยังใกล้เคียงกันก็คือ low เท่าเดิมนะครับ low เท่าเดิม แต่ว่าจุดสูงสุดต่ำลงมาเรื่อยๆ จากนั้นราคาก็มีการ breakout ตรงนี้อย่างรุนแรงนะครับ เราก็จะเข้าตั้ง limit ไว้ sell limit ตั้ง sell stop ไว้ตรงนี้นะครับ sell stop ไว้ ราคาก็จะมีการปรับตัวลงมาเทขายลงมาอย่างแรง ก็คือเรามีโอกาสที่จะได้กำไรตรงนี้นะครับ นี่คือรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกรูปแบบหนึ่ง ทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ ในช่วงที่ตลาดนะครับ มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็คือมีการปรับตัวลงมาอย่าง คือเป็น downtrend มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไปนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ pattern เดิมนะครับ pattern เดิมก็คือ มีการปรับตัวลงมาที่ทำ low ตรงนี้นะครับ มีการทำ low ที่ low เดิมตรงนี้ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้น ในลักษณะที่เป็นการปรับตัวขึ้น คือทำ high ที่ต่ำลงนะครับ เนี่ยนะครับ มีการทำ high ที่ต่ำลง แต่ว่า low ที่เท่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น pattern อีก pattern หนึ่งที่ผมได้กล่าวไป จากนั้นราคาก็จะมีการปรับตัวลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีการปรับตัวลงมา ก็คือหลุด low เดิมทั้ง2 low เดิมตรงนี้คือมีการ breakout ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ จากนั้นราคามีการ rebound ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ low เดิมนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านแล้วตอนนี้นะครับ เราก็จะหาจังหวะในการเข้าซื้อตรงนี้นะครับ ไม้หนึ่งนะครับ พอราคาหลุดลงมานะครับ หลุดต่ำกว่า low เดิมที่เคยทำไว้ แล้วก็จะเข้า sell อีกไม้หนึ่งตรงนี้เป็น 2 ไม้นะครับ นี่เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปทั้งใน 10 รูปแบบนะครับ ทีนี้นะครับพอ เรา เห็นจังหวะในการเข้า sell นะครับเข้า sell บ่อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าดูว่า เราจะ หาจุดกลับตัวลงนะครับ จากขาขึ้นเป็นขาลงเราจะดูยังไงนะครับ คือตามที่ผมบอกในเทคนิคนะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือราคาเนี่ยจะขึ้นมาทำลักษณะที่เป็น V shape นะครับ V รูปตัว V เนาะ นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ก็คือในลักษณะที่เป็น V นะครับวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งกลับลงมาเป็นรูปตัว V แบบนี้นะครับ ก็ V คว่ำนะครับ V คว่ำจากนั้นราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงนะครับ แต่ว่าในลักษณะที่เป็นการกลับตัวนะครับ กลับตัวขึ้นที่ ทำจุดต่ำสุดนะครับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมากว่าจุดสูงสุดเดิมนะครับ แล้วช่วงที่มีการปรับตัวลงมานะครับ อาจจะมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวเล็กๆนะครับใน time frame เล็กๆ ก็คือให้ดู time frame 5 นาที 15 นาที ที่เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ตรงนี้อาจจะดูได้ว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวที่เรียกว่าเป็น engulfing ก็ได้นะครับ ที่อยู่จุดสูงสุดนะครับ คือเราจะยังไม่เข้าเทรดตรงนี้นะครับ เราจะรอนะครับ เราจะ ขีดเส้นไว้เลยนะครับ ว่าตรงนี้คือ low นะครับ ตรงนี้คือ low นะครับ ทีนี้ในช่วงที่มีการปรับตัวลงมาก็คือลักษณะที่เป็นการ sideway ลงมานะครับ ราคาก็จะมีการทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆ พอในช่วงที่มีการหลุด low ลงมาได้เห็นไหมครับว่า มีการหลุด low ตรงนี้ลงมาได้แล้วนะครับ เราก็รอให้ราคาเนี่ยนะครับ rebound ขึ้นไป ทดสอบที่บริเวณ low เดิม อาจจะขึ้นไปเหนือนิดนึงนะครับ พอขึ้นมาถึงจุดตรงนี้นะครับ เราจะหาแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ แล้วก็เข้า sell ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นการหาจุดเข้า sell ในลักษณะที่เป็น จุดสูงสุดนะครับ อยู่บนจุดสูงสุดของแนวโน้มขาขึ้นนะครับ พอราคาหลุดลงมานะครับ จะสังเกตว่าหลุด low เดิมที่เคยทำไว้โซนนี้นะครับ หลุดลงมาได้ตรงนี้นะครับ ราคาก็จะมีการทำ pattern อย่างที่เทคนิคที่ผมกล่าวไปนะครับ ว่ามีการทำจุดสูงสุดนะครับ ที่ต่ำลงแต่ว่า low เท่าเดิมนะครับ low เท่าเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ จากนั้นราคานะครับก็จะมีการ breakout ลงมาในที่สุดนะครับ แล้วก็จะตั้ง sell stop ไว้ตรงนี้นะครับ เข้า sell ไว้นะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ในช่วงที่ตลาดนะครับเป็น แนวโน้มนะครับที่มีแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ให้ดูชัดเจนว่า เป็นเทคนิคที่ 5 นะครับที่ผมได้กล่าวไป ก็คือราคามีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นสัญญาณหมีนะครับ คือมี candle นะครับที่เป็นสัญญาณหมีนะครับที่เป็นแท่งสีแดงนะครับที่ทิ้งลงมาอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากนั้นสังเกตดูแท่งสีเขียวตรงนี้นะครับ มีแรงซื้อขึ้นไปแล้วมีไส้เทียนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาปิดตัวเล็กๆ แบบนี้นะครับ ด้านล่างเราจะใช้ low เดิมตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับ หลังจากนั้นเราจะรอให้ราคานะครับมีการ breakout นะครับลงมาได้แล้วก็จะเข้า sell ตรงนี้นะครับ นี่เป็น pattern นะครับมีที่เป็นรูปแบบที่ใช้ในการเข้า sell นะครับ คราวนี้นะครับให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ ในลักษณะที่เป็นอันนี้นะครับ ก็คือในลักษณะที่เป็นการมีแรงซื้อนะครับ ขึ้นไปเป็นสัญญาณกระทิงนะครับที่ อย่างรุนแรงนะครับ เป็นสัญญาณกระทิงอย่างรุนแรงก็คือเป็น Big Candle นะครับ Big Candle ก็คือเป็นสีเขียวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นยาวๆแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยหลังจากที่เกิด Candle ที่เป็นแท่ง ใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับขึ้นไป หลังจากนั้นก็จะมีการพักตัวนะครับ มีแท่งเทียนเล็กๆ มีไส้เทียนยาวๆด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดด้านบนนะครับ คือในเทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคที่ 6 นะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับ หลังจากที่มีการพักตัวเสร็จนะครับ เราจะใช้จุด high เดิมตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ พอราคามีการ breakout โซนนี้ขึ้นไปได้เราก็จะเข้าซื้อนะครับ ตัวนี้เกิดซ้อนกัน 2 รูปแบบนะครับ 2 ครั้งเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้จุดสูงสุดตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ พอราคามีการ breakout ขึ้นไปนะครับ เราก็จะเข้าซื้อโซนนี้นะครับ เข้าซื้อได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่เป็นรูปแบบที่ 6 เทคนิคที่ 6 นะครับ ที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ ลองไปฝึกดู ก็ยังมีเทคนิคที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงอยู่นะครับ ไม่ได้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับรูปแบบ10 เทคนิคนะครับที่ผม ได้นำเสนอไปนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็คือเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นจากตลาดทองคำจริง ๆ นะครับ เราก็ใช้คือบางสถานการณ์เราจะใช้หยิบ เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งนะครับนำมาใช้ในการเข้าหาจังหวะในการซื้อขายนะครับ ที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ บางจังหวะก็เกิดขึ้นจริง แล้วก็สามารถที่จะนำ pattern นี้นะครับไปจับแล้วก็หาจังหวะในการเข้าซื้อได้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิป ดีๆนะครับ ใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมตลอดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ